สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็แม่เหมือนฝนจะตกเนาะแต่ว่าก็จะลองเดินนะฮะจากคลองสานเนี่ยไปท่าดินแดงไปหาอะไรทานกันเนาะเห็นเขาบอกว่าท่าดินแดงเนี่ยของกินเยอะนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงไปกันเลยฮะวันนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะเดินมาจากไอคอนสยามจอดรถไว้ที่ไอคอนสยามเนาะแล้วก็ จริงๆเบื่ออาหารในห้างอ่ะเลยแบบต้องไปหาอะไรกินที่แบบแปลกๆอ่ะ
ไต้หวันซูซีนะ
น่าสนใจ อันนี้ก็อยู่บน นะ เจ้าพระยา
หมา
อ๋อ
หมาโมจิมาโมจิ
หมาโมจี โอ้แถวนี้มีร้านน่ารักน่ารักเกิดขึ้นมาเยอะนะคาเร่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลบ้านสมเด็จนะชื่อนี้ป่ะโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเออ เออในคลิปก่อนเรามากันตรงนี้นะ ที่เราพยายามจะข้ามไปร้านน้ำอ่ะเราถ้าเรือมันปิด <laughs> เออนี่นี่นี่แปลกแปลกดูถนนเชียงใหม่นะแต่อยู่ในกรุงเทพ
เออ
เออนี่ทำไมเขาถึงตั้งเป็นชื่อถนนนี้นะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อ นี่ต้องลองอ่านดูนะว่าทำไม นี่ถึงแล้วท่าดินแดง อ่า ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเนาะ เข้ามาร้านแรกเลยนะก็เจอขาหมู ไอ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็เหมือนขายมานานแล้วนะ อืมเออน่ากินน่ากิน
เดี๋ยวเราลองไปเดินดูร้านอื่นกัน
ใช่ ก็เป็นย่านคนจีนนะแล้วก็ของขายเยอะมากอาหารอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีตลาดสดด้วยนะ อืม แล้วก็อันนี้เป็นร้านสเต๊ะนะ
กินตั้งแต่เด็กนะ
คนเยอะมากนะแต่ผมว่า <laughs> ไม้มันเล็กไปนิดนึงเออ
เฉยๆนะ มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่มันธรรมดา ตีโภชนาเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะฮะ อืม
ร้านหน้าผัดซีอิ๊วอยู่ในซอยนี้สอราดหน้าเนี่ย
นี่สอรัดหน้าร้านดังร้านดัง
อันนี้ร้านดังนะเนี่ย อร่อยนะมันจะเป็นแบบหอมกระทะน่ะ
อ๋อ แล้วก็นี่ถ้าพูดถึงเบเกอรี่นะต้องมาร้านนี้เลยนะครับพรมาลีท่าดินแดงอันนี้เด็ดนะ เป็นร้านที่แบบค่อนข้างที่จะเปิดมานานมากด้วยแล้วก็ทำเบเกอรี่ได้ดีเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูร้านแอนกันดีกว่านะไป ร้านแอนนี่อยู่ตรงหน้าซอยท่าดินแดงเก้าเลยนะแบบใกล้ทางออกถนนมาก นี่ดูผัดกันแบบซูซาซูซาเลย เดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะมีที่นั่งไหม นี่ อ๋อมีที่นั่งไหมนะ บรรยากาศคึกคักมากเลยนะในร้านแอนนี่ก็มี เราเราเซเลบมากันเยอะเนาะ ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง อืม ก็เป็นตามสั่งเนาะ แต่วันนี้ก็เฉดหมด <laughs>
ผักบุ้งซอยเส้นไหมล่ะ
เออผักบุ้งซอยเส้นไหมล่ะ เมนูปลา เมนูปลาหมึก อ่า ก็ น่าทานนะ ไปเดี๋ยวลองเลือกสักสองสามเมนูไหม แล้วก็ ลองกินดูดีกว่าครับ ตอนนี้รออาหารอยู่นะครับ ก็สั่งไปสามอย่างนะ สั่งอะไรไปบ้างวันนี้
สามอย่าง
มีตัวที่เขาบอกว่าห้ามพลาดนะ แต่ว่ามันมีเป็นพวกเป็นพวกปูแต่วันนี้ไม่ได้สั่งปู
หอยลาย ผัดพริกเผา
ก็สั่งเป็นหอยลายผัดพริกเผา อ่า แล้วก็ต้มยำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไข่เจียวใช่ไหม
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู ก็น่าทานทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่มาครบแล้วนะ อันนี้เป็นตัวต้มยำปลานะครับ แล้วก็เป็นไข่เจียวปู นี่ดูดูดูปูดูปู แล้วก็หอยลายนะอันนี้เขาบอกว่าห้ามพลาด วันนี้ไม่ได้สั่งปูนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองเป็น basic basic แบบนี้ก่อนนะครับ ไปลุยกันเลยฮะ ขอชิมตัวต้มยำก่อน นี่ ขอชิมน้ำหมดแล้วฮะ อืม อร่อย แต่น่าจะไม่ค่อยเผ็ด ถ้าให้ผมเดานะ จากคำแรก รสชาติดีฮะ ไม่เผ็ดจนเกินไปนะ เป็นปลาเก๋านะ ต้มยำปลาเก๋าน้ำข้น เนื้อเด้งดีฮะ เนื้อเด้ง ขอลองไข่เจียวปูหน่อย ให้ดูปูฮะ ให้ดูปู ปูก้อน ปูก้อน มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะครับ อืม เนื้อปูอร่อย ไข่เจียว เขาน่าใส่น้ำมันเยอะนะ แอบอมน้ำมันไปนิดหนึ่ง แต่ปูโคตรใหญ่อ่ะ อืม ปูอลังการมากนะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูหอยลายเนาะ เดี๋ยวแหวกก่อน ก็เป็นไซส์ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะ วัดกันที่รสชาตินะ เฮ้ย อันนี้อร่อย อืม มันนมนม แม่ดูน้ำน้ำดิ มันนมนมเดียว อืม หอยลายอร่อย วันนี้พลาดที่แบบผักกระเฉดมันหมด คือตั้งใจจะมากินผักกระเฉดนะ ข้อเสียของการมาสองคนเนี่ยคือมันสั่งได้ไม่ครบทุกเมนูที่ต้องการอยากกินนะ มันก็เลยต้องจำกัด <laughs> แอนท่าดินแดงฮะ รอเก็บตังค์นะฮะ ครับ ข้าวสามข้าวสามจานครับ
สามจานน้ำหนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบครับ
ห้าร้อยสี่สิบนะครับ อืม ก็นี่ให้ดูบิลให้ดูบิล นี่ ต้มยำปลาน้ำข้นนะฮะสองร้อยหอยลายผัดพริกเผาร้อยห้าสิบแล้วก็ไข่เจียวปูร้อยห้าสิบนะ โอเคไป จ่ายเงินกันฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับแอนท่าดินแดง ร้านเด็ดในย่านนี้ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของราคานั้นถือว่าคุ้มค่ามากเลย ยังไงก็อย่าลืมมาลองดูกันได้นะครับอ๋อก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์พวกเราด้วยนะครับ